สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้เดี๋ยวมาเป็น part สองสำหรับการ mix เสียงนะฮะ mix เสียงกลองที่ผมทำไว้ในคลิป part หนึ่งนะฮะว่า เราใช้อะไรบ้างในการที่จะมา mix พวกกระเดื่องพวกอะไรประมาณนั้น ผมมีตัวอุปกรณ์ง่ายๆ ที่เราจะสามารถ mix ได้ง่ายๆเลยที่แบบไม่ต้องใช้สูตรอะไรมากมายนะฮะแล้วก็ค่อยปรับเอาตาม เนื้อหาของเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็นยังไงก็แล้วแต่ตามความต้องการมาเดี๋ยวมาดูกันที่หน้าจอฮะผมพาไป โอเค ตอนนี้ผมก็มี ไฟล์เสียงที่เป็น ไฟล์ของกระเดื่องกลองพวกอะไรอยู่แล้วนะฮะอ่ามันก็เป็นคลิปเดียวกันกับที่ ทำไปตอน part หนึ่งนั่นแหละอ่าขอวัดลมนิดนึง โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้สำหรับยังไม่ mixing อะไรไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะ ยังเป็นแบบดิบๆนะคือเสียงดิบ อ่าเสียงดิบพอเราเปิดอันเดียวก็ได้ อันนี้คืออันเดียวนะ สองอัน สามอันสี่อัน ห้าอันเห็นไหมฮะ เสียงมันดังขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าเราสร้าง track เพิ่มขึ้นนั่นเองอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลย อันแรกผมจะทำตัวนี้ให้เป็น kick นะฮะ kick อ่า kick อ่าเริ่มจากคลิกก่อนก็แล้วกันอ่าเราก็ ย้อนกลับไป จากนั้นง่ายๆเลย คลิกโดยปกติแล้วเขาก็จะทำการ อี คิว โดยที่ไม่ได้สนใจตรงเอ่อเขาเรียกว่า ย่านเบสมันมากนะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าบอกเป็นเพลงอ่ะ ผมก็จะเน้นไปทางเบส ถ้าเพจเบสมันเยอะ ผมก็จะเอากีตาร์เบสนะ ก็จะอาจจะต้องเอาพวกกระเดื่องลงไปบ้างอ่าเราอาจจะปรับ อี คิว ไปก่อน หรือว่าจะ ง่ายๆด้วยวิธีการแบบผมที่ผมทำมาผมจะไม่ยังไม่ อี คิว นะ ค่อยมา อี คิว ทีหลังด้วยการ insert พวกนี้ไปก่อนนะฮะ มันจะมีพวกโปรแกรมที่เป็นอ่ามีเป็น plugin ที่เป็น dynamic เกี่ยวกับ กลองอยู่นะ อี คิว อ่าเข้าไปที่ อี คิว อ่ามันมี drum strip แบบนี้นะฮะ ผมก็จะใช้ drum strip นี่เลย แล้วก็เลือกคลิกเอาตามความต้องการนะฮะ อ่ามันมีพวก snare พวกอะไรอย่างนี้นะอ่าประมาณนั้น อ่าลองลองตัวนี้ก็ได้ว่าเป็นยังไง เราเปิดดู อ่ามาเสียงแบบนี้ นะมันจะมีเสียง snare อยู่ด้วยไม่ต้องสนใจนะฮะ อ่ามันมีเสียง ตัว กระเดื่องที่เป็นแบบเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมย้อนกลับไป มันจะต่างจากเดิมเลย เนี่ย เห็นไหม มันจะหยึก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 หน่อยอ่ะอ่าประมาณนั้นถ้าบอกว่าเราไม่ชอบตัวนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้คือเป็นพวก mix box นะฮะ อันนี้แล้วแต่เพลงนะ ผมก็จะไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นว่าจะปรับเท่าไหร่อะไรยังไงนะมันแล้วแต่เพลงนี้ถ้าบอกว่าในนี้มันก็มี mix drum เหมือนกันนะฮะ อ่าผมจะใช้ big kick อย่างนี้ก็ได้นะฮะ big kick อ่าลองดู เห็นไหมฮะ อ่าเสียงก็จะเป็นแบบนี้
Bass drum
อ่ามันก็จะทำให้เสียง snare ในนี้มันมีแบบ เอ่อมีความเบสไปด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยลดเสียง snare ลงประมาณนั้นอันนี้ผมก็จะทำคร่าวๆแบบนี้ถ้าตัวนี้ อ่ะเลือกตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้แล้วจากนั้นผมก็จะ อี คิว มันด้วยการตัวนี้เมื่อกี้เบสมันเยอะผมก็จะเอาพวกย่านที่เป็น ของ snare ลงนิดนึง อ่า อาจจะ slope นิดนึง เห็นไหมพอเราดึงด้านที่เป็นของ snare ลงมันก็จะ อ่า snare มันก็จะหายไปเหมือนกันเราค่อยไปใส่ของ snare ไงอันนี้เป็นของ kick อยู่ผมก็จะประมาณนี้ แล้วค่อยมาอีกทำอีกที เห็นไหมเสียง snare มันจะดูแบบบางๆลงไป อ่าเสียงทอมพวกอะไรมันก็จะคล้ายๆกับเสียง เสียง kick เนาะนะ อ่าผมเอาคลิกแบบนี้นะปุบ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 แบบสั้นๆอันนี้คือเขาทำแบบเหมือนพวกคอมเพรสเซอร์ให้เราแล้วถึงเราบอกว่าเราอยากจะมาคอมเพรสเซอร์อีกก็ได้ก็เอาขึ้นมาแล้วก็ อ่าเดี๋ยว ปึ๊บ อ่ามาดูที่คอม เห็นไหมฮะเราก็ต้องให้ลากมันออกให้น้อยที่สุด ประมาณนั้นนะฮะอันนี้คือลักษณะของ kick นั่นเองอ่าจากนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ไปต่อให้เป็น snare อันนี้คือคร่าวๆนะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร แต่ละเพลงก็อาจจะทำการแบบนี้ต่างกันไปนะฮะ อีอ่า อันนี้คือ snare นะฮะเหมือนกันผมว่ายังไม่ อี คิว ผมจะ insert เข้าไปด้วย พวกนี้แหละโปรแกรมเอ่อ plugin ง่ายๆนะฮะก็มี Virtual Mix ก็มี นะฮะ ลองใส่ snare แต่ผมปิดอันนี้ก่อนปิดคลิกก่อนก็ได้ทำทีละ channel ก็ได้หรือทำพร้อมกันก็ได้มันก็จะมีให้เห็นเลยนะฮะ Big Snare แบบนี้นะฮะโอเค อย่างที่บอกพอเราทำ Big Snare มันก็จะมีเสียง bass drum อยู่ในนั้นด้วยแล้วค่อยมาจัดการทีหลังนะ เห็นไหมอันนี้คือเสียง snare เลย เห็นไหมใหญ่ขึ้นเลยถ้าผมบอกว่าอ้าวไม่เอาเสียงนี้นะฮะเป็นเป็นแบบนี้ อ่ะเบาแต่บอกเราเปิดใส่เข้าไปหน่อย เห็นไหมเสียง snare มันใหญ่ขึ้นเลยนะฮะจากนั้น เราก็ไปปรับย่านเอานะตอนตอนภาพรวมผมจะเอา snare โดยที่แบบให้เป็นย่าน snare อย่างเดียว เอา bass drum ลงไป อ่าแล้วค่อยมา อี คิว หาจุดมันว่าเราอยากได้เสียง snare ประมาณไหนอีกทีเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวเสียงภาพรวมแล้วค่อยมาปรับอันนี้คือคร่าวๆนะฮะเสียง snare อันนี้เสียงทอมนะฮะเดี๋ยวผมดึง snare อ่าผมเอา snare ประมาณนี้อ่าจากนั้นต่อไปเป็น ทอมนะฮะ ปิดนี้ก่อนนะแล้วก็เปิดทอมอย่างเดียว ทอมเหมือนกันนะฮะก็มีเหมือนกันเขาก็มี มีตัว mixing ให้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ เพลงที่จะเล่นแนวเพลงก็แล้วกันนะผมก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่สำหรับตัวนี้ละอ่ามันมีทอม เดี๋ยวนะผมมาทอม อี คิว แบบนี้นะฮะ ลองเปิดดู อ่าพอดีมันจะติดเสียงแทรก snare หน่อยก็ไม่เป็นไรนะเราได้เสียงทอมเรียบร้อยแล้วก็ เอาพวกย่านแหลมออกหน่อยแล้วก็เพิ่ม ตัวนี้มันไม่ค่อยมี dynamic เราก็อาจจะเพิ่มให้มัน เบสมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่ อ่า อันนี้คือทอมหนึ่งนะฮะทอมหนึ่งแล้วก็นี่เป็น floor tom นะฮะเหมือนกันผมก็จะทำมาคล้ายๆกันเนี่ยแหละเพราะว่ามันเป็นทอมเหมือนกัน อ่าประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับภาพรวมอีกทีนะอันนี้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้อ่าผมจะใส่เป็น เอ่อ floor tom นะฮะ floor tom floor tom มันก็มีไหนนะไปไหนล่ะ เธอ visual mix นะฮะ มันง่ายมากถ้าเรา mix แบบนี้นะฮะก็คือปรับตรง mixer analog ให้ได้ตามความต้องการก่อนแล้วจากนั้นเราก็ค่อย เอามา mix อีกทีใน Cubase หรืออะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คือ floor tom นะ อ่าประมาณนี้ อ่าจากนั้นตัวสุดท้าย ก็จะเป็นของภาพรวมของ Overhead นะฮะนี่ Overhead อ่าผมก็เลือก Overhead หาก่อน ทีนี้ผมจะไม่ได้ทำตัว room เอาไว้นะ room mix ก็ว่า บางทีถ้าบอก mix แบบนี้ก็ไม่จำเป็นนะฮะผมก็จะใช้แบบนี้เลย Overhead สไตล์ไหนมี Overhead หลายแบบ Overhead Type Vintage นะผมลอง Overhead Type Vintage ดู เห็นไหม Overhead มันก็จะเสียงออกที่เป็นแบบพวกย่านแหลมเท่านั้น อ่าก็เลือกความถี่ลงแล้วก็ เอาที่จะเป็นพวกเสียงพวก แฉต่างๆให้มันโดดเด่นขึ้นมากว่าเดิม อ่าลองดู ผมก็จะใช้วิธีการลดเสียงมาเอานะฮะ ประมาณนี้นะ นี่ ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดฟังตั้งแต่ตอนต้นผมก็จะ mix ไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่พวก reverb พวกอะไรอีก เดี๋ยวไปตรงนี้ดีกว่า bass drum อ่ะไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวใส่นี่ไปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยว ตัว reverb นะฮะผมใส่ reverb เข้าไปเลยนะฮะ reverb ก็มีให้เลือกมากมายนะฮะแต่ว่า ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ พวก room พวกอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะแล้วก็อาจจะเลือกแล้วแต่ตัว ให้มันมีเสียงแบบก้องกังวานนิดนึงประมาณนั้น อ่าเดี๋ยวใส่นี่เป็นของ snare นะต่อไป
เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะเนื่องจากเราจะ
ไอเสียงที่เราพูดเนี่ยจริงๆปกติเวลาเราอัดกลองเราก็ไม่ได้พูดเนาะอันนี้ผมพูดด้วยมันก็จะติดไปในไมค์กลองด้วย อ่าหัว snare อ่าอันนี้ก็คือ พวกทอมพวกอะไรผมก็ใส่ reverb หมดนั่นแหละ อาจจะมีความแตกต่างกันแล้วแต่ แล้วแต่เราจะเน้นให้มันออกไปเสียงย่านไหนของตัวไหนมากกว่ากันนะครับผมก็จะ บอกผมเน้นก็จะเป็นพวกเสียงพวก snare หรือเป็นพวกทอมหรือพวกอะไรประมาณนั้นที่จะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ ที่จะใส่ reverb เยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะ อ่าเป็น hall เลยก็ได้ นะเสียงตัวของอ่า อะไรนะ overhead มันก็จะมีความที่แบบไอ้นี่ด้วยนะฮะมันก็แบบว่าจะถูกกว้างขึ้นไปด้วยด้วยความที่เป็น reverb นั่นเองนะฮะอ่าจบประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูว่าที่ทำการ mix ออกมาเป็นไง อันนี้คือกลองอย่างเดียวเลย
อันนี้คือไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไร
อ่ะประมาณนี้นะอ่าจะได้เห็นภาพกันว่า ผมทำยังไงง่ายๆเองนะก็ก็มีตัว mix เอาไว้ให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาทำการที่จะปรับ อี คิว มันแล้วก็มาลดเสียง พวก ความดังต่างๆที่เราล็อกเอาไว้ว่าตัวนี้เป็นเสียงคลิกเสียง snare เสียงอะไรประมาณนั้นนะทำให้มันแบบว่ากลมกลืนกันไม่ให้มัน peak เกินไปนะฮะ ผมจะเอา bass drum ขึ้นก็ เอาคลิกขึ้น อันนี้คือพวกที่เราทำเป็นเป็นห้า track เอาไว้เพื่อจะเน้นเสียงมันแค่นั้นเอง เห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยวตอนท้ายเรามาฟังกันว่าที่ทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยออกมาเสียงจะเป็นเช่นไรนะฮะผมเราจะทำการ render ออกมานะฮะก็คือ export file ไม่ใช่ render นะมาฟังเสียงตอนตอนท้ายแล้วกันว่า ได้เสียงเป็นยังไงที่เราทำไปเมื่อกี้นะฮะประมาณนั้นโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องที่สอบถามมาเป็น part สองนะฮะสำหรับการที่จะ mix ตัวกลองจาก อนาล็อกที่ไมโครโฟนที่เราจ่อไปเข้า ตัวมิกเซอร์อนาล็อกแล้วก็ผ่านเข้ามาใน audio interface ที่เราอัดเสียงเข้าไปได้เป็นแบบนี้เราจะ mix เสียงยังไงต่อให้มันแบบมีความเยอะขึ้นนะมีเสียงเยอะขึ้นได้นี่ก็คือแบบใช้ไมค์แบบของอะไรถูกๆทั้งหมดนะไม่มีของอะไรแพงทั้งนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันมาได้ทางคอมเมนต์หรือว่า ทางเพจอะไรก็แล้วแต่นะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ